สวัสดีครับ ผมพ่อเบนครับ มื้อนี้สิพามาต้มไก่เด้อ ก็อยากต้มไก่ครับพี่น้อง ต้มไก่ครับต้มไก่ เดี๋ยวพ่อเบนคั่วไก่แป๊บเดียว ได้ไก่พันมาครับ อยากกินต้มไก่ เอาละครับพี่น้องครับ คั่วแล้วแล้วบาทนี่ ลงหม้อกัน <laughs> พ่อเบนคั่วไก่เรียบร้อยแล้วต้มไก่สู่กินครับ หม้อเดือดแล้ว ไป เดี๋ยวเด้อ อืม เดี๋ยวเด้อเอาไก่ลงแป๊บเดียว หม้อเดือดฟดปุกๆเลย ชืบชืบ ต้มไก่เด้อพี่น้องต้มไก่ อืม อืมใส่น้ำหลายขนาดเลย สดน้ำครับ อือหือเรียบร้อย หาแป๊บนึงครับ ครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ ต้มไก่เด้อ ต้มหม้อเดือดคักแล้ว สูตรพ่อเป็นนะครับ ให้ตักน้ำข้าวมันออก อ่า น้ำข้าว น้ำข้าวขึ้นมาครับ ตักออก ตักน้ำข้าวออกครับ ข่าตะไคร้ใส่ครบหมดแล้วแซ่บคัก ตักอันที่เป็นฟองนี่น้ำข้าวมันออกครับ เดี๋ยวถ้าสดร้อนๆ มาพี่น้องมา ต้มไก่สุกแล้วครับ มากินข้าวเด้อ แซ่บๆครับ มาครับพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวเด้อต้มไก่เด้อ ครับคุณนัทครับเอาเอาซิไหมท่านผู้ชมตรงนี้คุณนัท
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มไก่แซ่บๆพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อต้มไก่ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ